ณ อุทยานลุมพินีวัน พระนางสิริมหามายา ทรงประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัยขึ้น ทรงแสดงพระปรีชาสามารถเหนือกว่าคนทั้งปวง พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราพิมพา และมีพระโอรสชื่อราหุล วันหนึ่ง ทรงประพาสอุทยาน เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และทรงเริ่มคิดหาหนทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจออกผนวชเพื่อแสวงหาสัจธรรม และปลงผมและครองผ้ากาสาวพัสตร์ หลังจากผนวช ทรงบำเพ็ญทุกกริยาอย่างหนัก เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ ทรงทำนานถึง 6 ปี แต่ไม่พบสัจธรรมที่แท้จริง จึงเลิกบำเพ็ญทุกกริยา และหันมาเดินสายกลางในที่สุด ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้น ตรัสรู้ทรงแสดงปฐมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์ห้ารูป ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงเสด็จจาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อสั่งสอนและโปรดสัตว์ และมีพระสงฆ์เป็นพยานแห่งธรรมะ เมื่ออายุครบ 80 พรรษา ทรงปรินิพพาน ทิ้งไว้แค่คำสอนอันล้ำค่า เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางแก่มวลมนุษย์สืบไป